บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อ๋อ อ๋อ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ เดินต่อไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ใหญ่ยาวฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้า ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ บ่อยครั้งที่ใจ เปิดออกไปให้ลืมเรื่องราวฉากเก่าย้อนมา เปิดออกไปไม่เป็นเช่น เดิม
ขอเสียงหน่อยดังๆหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้น่ารักมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตื่นเต้นมาก ร้องเพลงนี่ตื่นเต้นยิ่งกว่าเล่นละครอีกนะครับ โอเค เอาเป็นว่า <laughs> ขอ ขอร้องอีกเพลงแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันนะครับ ไปฟังกันเลยครับ
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้
ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ
ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กันจะหวั่นอะไร
วันข้างหน้าจะมาจะช้าจะนานเท่าไหร คงเป็นอะไรได้มากกว่านั้น
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ
ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน หากว่าเรามีความมั่นใจ หากว่าเรามีความรักแท้ในใจ พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับน้องมิ้นและน้องอเล็กซ์ด้วยค่ะ โอ้โห
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตายละ ร้องเพลงคู่นะ
นะ
อินตลอดนะ
เออเมื่อกี้เห็นอยู่สายตานี่เอานะอืมอ่ะคุยคุยกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องอเล็กซ์แบบว่าพลิก
หวานหวานนะ โอ้โห อ่ะเชิญหยับมาด้านหน้านิดนึงค่ะ
character มากๆเป็น
อ่าฮะ
ครับผม
ไงร้ายสุดๆ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ สนุกมากครับเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยครับคือผมเองก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบร้ายขนาดนี้มาก่อนครับมันก็เลยช่วงแรกๆก็เครียดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พอเล่นมันคลิกแล้วอ่ะเราก็
อ่าฮะ
ใช่เลย
มันใช่แล้วตัวตน
มันใช่หรอ
<laughs> ใช่เลยครับมันมากครับกับละครเรื่องนี้ครับ
อ่ะถามน้องมิ้นบ้างดีกว่าค่ะ
ถามน้องมินดีกว่าว่าถ้าชีวิตจริงนะ มีแบบผู้ชายอย่างนายภูวดลมาจีบเนี่ย
อ่ะ
จะชอบไหมจะเอาไหมอย่างนี้
ถ้าเจ้าชู้แบบนี้ แต่หล่อก็เอาค่ะ
ชอบน้องตรงไหนชอบน้องว่า ถึงจะเจ้าชิวขนาดนี้แต่ถ้าหล่ออ่ะก็เอาค่ะ
เหมือนจะไม่เอา ตอนแรกนึกว่าจะปฏิเส
เออ
ธ ไม่มีทางนะคะเอาล่ะ
นะฮะ
งั้นให้สองคนนี้พักสักครู่ดีกว่าเนอะ
สนุกสนานมากเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านไปพักผ่อนก่อนเพราะเรายังมีโชว์แซ่บๆจากนักแสดงจากเรื่องแรงหลายเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะยอม